ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอ่อ จะดูแบบลัคนาก็ได้ ราศีก็ได้นะคะ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ก็สามารถดูได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวส่องก็ดูได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ กวางขอไพ่มาก่อนหนึ่งใบค่ะ อ่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่แปดไม้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามารถดูวันที่ แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ไพ่ไม้ขึ้นมาทั้งสองใบแล้วเนี่ย กวางคิดว่าในเดือนนี้เรื่องงานเนี่ยค่อนข้างเด่นเหมือนกันนะคะ นะ งานจะมีความก้าวหน้านะคะ จะมีการพัฒนา อย่างใครที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีกว่าเดิมนะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่เราแบบแอคทีฟมากๆในการที่จะทำงานนะคะ หรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่หกเหรียญนะคะ งานดีเงินดีค่ะ หกเหรียญนะ งานดีเงินดี แถมไปไหนมาไหนนะคะ ก็มีแต่คนเกื้อกูลค่ะ มีแต่คนเอ่อ ให้การสนับสนุนนะคะ เออ ในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สิบไม้นะคะ อืม นะ แต่ถ้าในแง่ของความรักเนี่ย เอ่อ มันก็อาจจะมีผลกระทบได้เหมือนกันเนาะ ก็คืองานมันหนักงานมันเหนื่อยก็ทำให้ความรักเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกันสักเท่าไหร่นะ ดังนั้นนะคะ ต้องจัดสรรเวลาดีๆนะคะ อืม แล้วก็ดูไพ่สิบไม้นะคะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็น เอ่อในตัวเขาคนนั้นก็ได้นะคะที่งานเยอะมาก activity เยอะมากนะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาจนแบบไม่มีเวลาคุยกับคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกแบบหนักอกหนักใจก็ได้นะอยากที่จะปรึกษาใครสักคนนึงเกี่ยวกับเรื่องงานอยากที่จะปรึกษาเรื่องชีวิตนะคะแต่ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อเราอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปค่ะกวางคิดว่านะเรื่องแบบนี้มันสามารถ manage กันได้เนาะมันสามารถจัดการกันได้ค่ะอ่ะมาดูกันต่อนะมีไพ่ ห้าดาบนะคะอืมเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันด้วยแหละนะรู้สึกแบบ บางทีก็โดดเดี่ยวนะ เออเหมือนมีคู่อ่ะก็เหมือน ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่แล้วบางทีอะค่ะคุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจที่ว่า เขาไม่พยายามใส่ใจหรือว่าเข้าใจในจุดยืนของเราเลยอะไรแบบนี้นะคะอืมคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาเดียวกันแต่ก็เข้าใจคนละแบบนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะมีไพ่เก้าถ้วยนะคะอืม แล้วก็สิบถ้วยอ่ะเป็นไพ่ที่ดีนะคะเก้าถ้วยสิบถ้วยนะเอ่อถ้าคุณจัดสรรในเรื่องของเวลาดีๆแล้วนะคะนะแล้วก็พยายามเปิดใจให้กันนะคะอารมณ์อร่วยกันประนีประนอมกันนะคะกวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะเอ่ออย่างคนที่เคยมีอุปสรรคเอ่อมีเรื่องราวทะเลาะกันมาเมื่อช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงเดือนที่ผ่านมามันก็จะดีขึ้นนะคะเอ่อจะคุยกันแล้วก็ลงรอยมากขึ้นนะหรือไม่อะค่ะในเดือนนี้ถ้าอยากคุยอะไรอะนะถ้าอยากที่จะคุยอะไรกับเขาอาจจะเป็นถึงเอ่อในเรื่องของสถานะก็ได้ในเรื่องของการเดินทางมาเจอกันนัดเดทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเอ่อปัญหาต่างๆกวางคิดว่าในเดือนนี้ก็ค่อนข้างเหมาะในการพูดคุยเหมือนกันเนาะเออคุยแล้วมันก็จะมีทางออกที่ลงตัวนะคะแต่ว่าก็ต้องแบบเขาครึ่งทางเราครึ่งทางเหมือนกันเนาะอ่านะคะ เออ มีไพ่แปดไม้แล้วก็มีไพ่เอ่ออัศวินถือไม้นะคะ ใครที่เอ่อเหมือนนัดจะมาเจอกันแล้ว เอ่อเขาจะมาเจอไหมอะไรเงี้ยกวางคิดว่ามีโอกาสที่ได้เจอนะเพราะว่ามีไพ่เดินทางอยู่นะคะเออจะได้เจอหน้ากันแล้วก็ได้สนิทสนมมากขึ้นนะคะได้เอ่อสานสัมพันธ์พัฒนาความรู้สึกนะคะอืมต่อมาค่ะ Empress ว้าวนะคะเอ่อใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะแล้วอยากที่จะมีน้องอยากที่จะมีเบบีนะมีโอกาสนะคะที่จะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในช่วงระยะเวลานี้เนาะนะเออได้เบบีมาหนึ่งนะคะ มาต่อนะคะ แล้วก็ไพ่หกไม้ค่ะ จากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าพัฒนาไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะชัดเจนเนาะ เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วยังคงไปต่อได้ค่ะ อืม ยังคงไปต่อได้นะ เอ่อ สามารถ รอได้อะ รอควรค่าแก่การรอคอยได้อยู่เหมือนกันเนาะ เออ มันอาจจะไม่ถึงขนาดเสียเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็พอได้อยู่นะ อืม นะ เห็นไหม มีไพ่หกดาบนะคะ อืม หกดาบก็คือยังคงฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะสถานะอะไร เขายังไม่ได้ทิ้งคุณไปลำพังเนาะ นะ มันไม่ได้มีไพ่ของการแตกหักนะคะ แต่ว่ามันจะมีไพ่แค่ตัวคุณนั่นเองอาจจะที่น้อยใจ เออ นะคะ คิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามา มาต่อกันนะคะว่า อ่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหนนะคะ อืม กวางเหมือนแบบฉีดน้ำหอมอะ <laughs> แล้วมันแบบโดนไพ่มันเป็นแบบจุดๆๆเต็มไพ่เลย เสียดายอ่ะเพิ่งซื้อมาด้วยไพ่ อ่ะมาดูทิศทางความรักจะไป ในทิศทางไหนนะคะ หรือไพ่จะเตือนอะไรก็ให้ไพ่ออกมาเนอะ อ่ะมีไพ่ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ แล้วก็สามเหรียญค่ะ อืม แล้วก็สองไม้ค่ะ อืม อาจจะมีคนมาคอยแอบส่องคุณอยู่นะคะ แอบมองคุณอยู่ไกลๆนะ คิดถึงคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อืม คนเก่าหรือเปล่าเนาะ <laughs> แล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเนอะ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกหรือว่าคนคนนี้จะถูกสเปค ถูกอกถูกใจ ตรงตามอุดมคตินะคะ เจอจากไหนได้บ้างนะคะ ก็จากทางเพื่อนก็ได้นะคะ จากทางเพื่อนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะ เอ่อ ทางออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ ส่วนของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคนมีคู่นะคะ กวางคิดว่ามันก็จะไปในทิศทางที่ดี จะมีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นมานะคะ เอ่อ ใช้เวลาพูดคุยกันเยอะๆนะ เออ นะ ไพ่สามเหรียญคือพูดคุยกันเยอะๆ อย่าแบบ เออ อย่ามีทิฐิมากเกินไปนะ มีอะไรก็พูด ถ้าคิดถึงก็พูด มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เออ นะ ต่อมาค่ะ เก้าไม้นะคะ อ่า แฮงแมนค่ะ อืม คุณให้เขาเปิดใจตัวเราก็ต้องเปิดใจด้วยนะคะ เออ หรือว่าปัญหาที่มันคาราคาซังบางอย่างอ่ะ มันทิ้งไปได้ก็ควรจะทิ้งไปบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูหน่อยนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะ มีไพ่ The Star ค่ะ เราก็ตามด้วย Queen of Swords นะคะ อืม แล้วก็ห้าไม้ค่ะ ระวังทะเลาะกันด้วยนะ ระวังแบบอารมณ์ขึ้นง่าย ฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เอ่อ ก็ คำพูดอะค่ะ เวลาที่เราพูดออกไปแล้วบางทีมัน มันไม่สามารถที่จะเอาคืนกลับมาได้แล้วเนอะ ดังนั้นก็คิดดีๆนะคะ คิดก่อนพูดมันก็จะดีกว่านะคะ เนี่ยมันขึ้นมาติดกันเลยนะคะ อืม นะ อาจจะแบบไม่ได้พูดแรงหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ อาจจะเป็นออกแนวประชดประชันเนี่ย เออ มันไม่จำเป็นต้องประชดประชันหรอก อืม นะคะ อยากได้อะไรก็บอกไปนะคะ แอบ ว่าขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะตอนนี้นะคะ เก้าเหรียญค่ะ อืม แล้วก็สองเหรียญค่ะ อืม อ่ะ สี่ดาบค่ะ อ่า เขามองว่าตัวคุณนั้นนะมีกำแพงนะ บางทีก็รู้สึกว่าเข้าไม่ถึงคุณเหมือนกันนะคะ แล้วก็บางครั้งเขามองว่าคุณเยอะเกินไปนะ เออ อันเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เออ แต่นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาระวังก็อ่านไปตามนั้นเนาะ นะ อาจจะแบบคิด เอ่อ เยอะนะ มี request เยอะ นู่นนี่นั่น หรือบางทีอ่ะเขาอยากที่จะทำให้คุณอ่ะ แต่ว่า เอาใจคุณไม่ได้ เอาใจคุณไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อืม นะ สับสนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ เอ่อ บางทีอะค่ะ คุณอาจจะออกแนวแบบหลีกหนีปัญหาด้วยก็ได้นะคะ พอมีปัญหาอะไรก็หนีปัญหาแทนที่จะมาคุยกัน แทนที่จะพูดกันนะคะ คุณก็แบบว่าเออ ไปกับเพื่อนฝูงหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยชอบเข้าสังคมพอสมควรเนอะ อ่า นะคะ อ่า มาดูกันต่อนะคะ เห็นไหมมีไพ่ สามไม้เนี่ย ไพ่ของการหลีกหนี หนีสังคมหันหลังให้เลยนะคะ อ่า อ่ะ กวางขอดูนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อ่ะ หนึ่งไม้ถือว่าดีนะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ นะ มี passion ในการคิดถึงคุณ ไพ่ Death ค่ะ ไพ่ Death เนี่ยคืออยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแหละ เรื่องราวอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อยากให้มันผ่านไปนะคะ อืม แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ก็คิดว่าคนคนนี้แหละที่คอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย นะ เออ คอยดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ เขาอาจจะถามเรื่องราวคุณจากเพื่อนของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไพ่ Justice นะคะ อืม ตามด้วย The Fool ค่ะ เอ่อ การอยู่กับคุณเนี่ยค่ะ เขารู้สึกสนุก รู้สึกสนุก รู้สึกแฮปปี้ในการที่จะทำอะไรต่างๆ เอ่อ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไพ่มันไม่ได้มีขึ้นมาว่ารักไม่รัก รักไม่รักอะไรแบบนี้นะคะ เออ มันก็จะมีแค่ว่าเขามีความรู้สึกดีๆ อยู่ด้วยแล้วมันก็แฮปปี้อยู่ด้วยแล้วมันก็รู้สึกสนุกนะคะ บันเทิงใจเนาะ อ่ะ กวางขอดูไพ่อันนี้นิดนึงนะคะ ข้อความ อืม อ้าว กลับด้านนะคะ นี่เห็นไหมเขาบอกว่าเขาอะเลือกคุณนะคะเขาเลือกคุณและเขาต้องการคุณมากๆเลย แล้วคุณล่ะต้องการเขาหรือเปล่าเออนะคะ ต่อมาค่ะเขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียวนะคะอยากให้คุณมองมาที่เขาแค่คนเดียวนะชาวราศีสิงห์อ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยเนาะเออเป็นคนที่แบบอาจจะชอบสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมดังนั้นก็เออเขาก็ไม่อยากให้ใครคนอื่นเนี่ยมองคุณนะเอออยากให้เขาคนเดียวที่มองคุณได้นะคะอืม อ่าต่อมานะคะเอ่อมันก็จะมีอีกอันนึงนะคะที่เขาบอกว่าเขาอะชอบคุณนะแต่บางทีเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นสหเอ่อความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะบางคนที่อยู่ในรูปแบบเพิ่งคุยกันใหม่ๆเพิ่งจีบกันใหม่ๆนะคะดังนั้นก็ค่อยๆพัฒนากันไปเนอะไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนนะคะเออดูดูกันไปเนาะ คราวนี้เดี๋ยวกวางขอดูไพ่นางฟ้านิดนึงนะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์ต่างๆอะนะคะที่เกิดขึ้นมาค่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะคะจะไปทิศทางที่เอ่อมีทางออกนะเออทำให้คุณแบบสบายใจโล่งใจนะคะอืมนะอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะคะ เอ่อแล้วก็ถ้าถามถึงคนโสดเนี่ยคนโสดมีโอกาสจะได้เจอใครใหม่ๆนะ ในช่วงเวลา สองสาม เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะช่วงเวลานี้นะคะนะเราก็มีโอกาสพัฒนาไปได้ยาวๆเลยนะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศี สิงห์นะคะอันนี้ไพ่ราศีสิงห์น่ารักไหมอ่า จะเป็นน้องสิงโต นะคะอ่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะอันนี้มันเป็นเพียงดวงดวงโดยรวมของคนราศีสิงห์ทั่วไปนะคะอืมถ้าอยากดูดวงส่วนตัวของคุณแบบคุณ เอ กับคุณ บี อะไรอย่างเงี้ยก็มาดูดวงกับกวางได้มันก็จะมีความแม่นยำมากกว่าอยู่แล้วนะคะหรือว่าบางทีคุณไม่รู้วันเกิดเขาไม่รู้ชื่อจริงเขาไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสค่ะก็สามารถมาคุยกับกวางกันกวางก่อนได้เอ่อดูดวงกวางมีสองแบบนะคะมีแบบโทรคุยแล้วก็มีแบบพิมพ์ค่ะแต่กวางอ่ะแนะนำให้เป็นแบบโทรคุยมากกว่านะคะเออจะถามอะไรก็ถามได้ไม่จำกัดคำถามนะคะอืมถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยู่แล้วปัญหาไม่ได้หนักหนาเอาแค่สิบห้านาทีก็พอนะคะแต่ว่าถ้าเกิดปัญหามันเยอะมากมันต้องมีสตอรี่มาก่อนนะคะเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาหรืออะไรอย่างเงี้ยกวางก็แนะนำสามสิบนาทีนะคะแต่ใครที่แบบว่าเออแบบเยอะมากแบบยาวๆเลยก็จองไปเลยค่ะหกสิบนาทีก็มีนะคะอ่าวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย